สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World ใน EP แรกของเรากันนะครับ รายการนี้นะครับจะเป็นรายการที่พาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านย้อนกลับไปในอดีตนะครับ เพื่อไปฟังประวัติศาสตร์น่ารู้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์สำคัญหรือว่าสงคราม หรือจะเป็นเหตุการณ์แปลกๆนะครับที่เกิดขึ้นมาในประวัติศาสตร์ ฟังสบายๆ ฟังชิวๆเหมือนกำลังฟังนิทานที่ได้สาระความรู้อยู่นั่นเอง ซึ่งเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผมจะเอามาเล่าให้ทุกท่านฟังเนี่ยไม่ใช่แค่เหตุการณ์ใหญ่ๆนะจะรวมไปถึงเหตุการณ์เล็กๆ สงครามเล็ก ๆ ด้วย ประกอบความรู้กันเก๋ๆนะครับเผื่อว่าต้องใช้ไปคุยกับคนนู้นคนนี้ เราไปเริ่มกันดีกว่านะครับกับ EP แรก ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่นะครับเกิดขึ้นน่ะไม่นานมานี้เอง แต่ว่าส่งผลถึงปัจจุบัน นั่นก็คือ Arab Spring นั่นเองครับ ซึ่งใน Arab Spring นะครับถ้าเกิดจะพูดให้มันเป็นภาษาไทยเนี่ยมันคือการที่ประชาชนของประเทศต่างๆนะครับในเขตตะวันออกกลางและแอฟริกาตอนเหนือเนี่ยได้ทำการประท้วงขึ้นครับ ซึ่งการประท้วงเนี่ยนะครับมันเป็นการประท้วงแบบลูกโซ่ จากประเทศแรกและลามไปยังประเทศที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเหตุผลที่เขาประท้วงกันเนี่ยมันเกิดจากนะครับการที่รัฐบาลเนี่ยกดขี่ประชาชนมากเกินไปบวกกับคุณภาพชีวิตที่ตกต่ำนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่ารัฐบาลในประเทศต่างๆ ในแถบตะวันออกกลางและแอฟริกาตอนเหนือในตอนนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเผด็จการแทบจะทั้งหมดเลยทำให้ประชาชนนั้นทนไม่ไหวแล้วครับเลยต้องลุกขึ้นมาประท้วงกัน ซึ่งเหตุการณ์นะครับมันปะทุขึ้นเนี่ยในประเทศแรกคือประเทศตุนิเซียครับไฟแห่งการประท้วงและการปฏิวัตินะครับเกิดขึ้นเริ่มต้นจากชายคนเดียวเท่านั้นครับชายคนนั้นนะครับมีชื่อว่าโมฮัมเหม็ดบัวซีซีครับซึ่งมีอาชีพขายผักในตลาดนั่นเอง เหตุการณ์เนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นที่เจ้าหน้าที่รัฐบาลน่ะได้มายึดรถเข็นขายผักเขา เขาเลยประท้วงด้วยการจุดไฟเผาตัวเองนะครับเพื่อฆ่าตัวตายตรงหน้าที่ทำการรัฐบาลครับซึ่งการสละชีวิตของเขานะครับเป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติดอกมะลิหรือว่า Jasmine Revolution ครับซึ่งต้องอธิบายก่อนว่าเราพูดกันถึง Arab Spring ใช่ไหมตัว Arab Spring เองเนี่ยมันรวมการปฏิวัติของหลายๆประเทศเข้าไว้ด้วยกันครับเหมือนเป็นซีรีส์ของการปฏิวัติอะเริ่มต้นด้วยตุนิเซียด้วย Jasmine Revolution เนี่ยซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยนะครับมันเริ่มต้นขึ้นในวันที่ 18 ธันวาคม พศ 2553 หรือว่าปีคศ 2010 นั่นเองครับไม่นานเลยใช่ไหมแล้วพอหลังจากเหตุการณ์ที่ตุนิเซียเนี่ยนะครับประธานาธิบดีของตุนิเซียที่ครองเก้าอี้มากว่า 20 ปีนะครับก็ได้หนีไปที่ซาอุดิอาระเบียและทำให้ประชาชนเป็นฝ่ายที่ได้รับชัยชนะไปนะครับแต่เหตุการณ์มันไม่จบแค่นี้ครับผมเพราะว่าเหล่า activist หรือว่าเหล่านักเคลื่อนไหวทางการเมืองของประเทศต่างๆนะครับได้เห็นตุนิเซียแล้วเอาเป็นแบบอย่างว่าเฮ้ยเราก็สามารถเอาชนะรัฐบาลทหารรัฐบาลเผด็จการได้นี่หว่าไฟแห่งการประท้วงและจิตวิญญาณของนักประชาธิปไตยนะครับได้ลุกลามไปยังประเทศต่างๆในภูมิภาคเป็น10ประเทศเลยนะครับเกิดการ uprising ขึ้นเกิดการประท้วงใหญ่ประท้วงเล็กเกิดการต่อสู้ของรัฐบาลและประชาชนขึ้นตามท้องถนนนะครับซึ่งหลังจากการเสียเลือดเสียเนื้อของชาวอาหรับเนี่ยนะครับประเทศที่ทำการปฏิวัติหรือรัฐประหารสำเร็จเนี่ยได้แก่ประเทศตุนิเซีย อียิปต์ ลิเบีย และเยเมนครับผม ซึ่งชัยชนะและความสำเร็จในประเทศต่างๆ นี้นะครับ เรียกได้ว่าเกิดขึ้นได้นะครับ เพราะโซเชียลมีเดียเลย เพราะในยุค 2010 เนี่ยนะครับ Facebook และ Twitter อะไรพวกนี้เริ่มจะมีอิทธิพลกับชีวิตพวกเราใช่ไหมไม่ต่างอะไรกับชาวอาหรับครับ ชาวอาหรับเนี่ยได้ใช้สื่อพวกนั้นนะครับในการนัดชุมนุม แถลงการข้อเรียกร้อง อัปเดตข่าวสารต่างๆ และเปิดโลกของคนที่ไม่ค่อยสนใจทางการเมืองให้มาสนใจทางการเมืองมากขึ้นนะครับทำให้จำนวนประชาชนที่มาชุมนุมเนี่ยนะครับมากพอที่จะล้มรัฐบาลได้เลย ซึ่งหลังเหตุการณ์Arab Spring เนี่ยมันเกิดผลกระทบที่สำคัญและยิ่งใหญ่ต่อภูมิภาคนี้มาก และผลกระทบนั้นนะครับยังส่งผลมาถึงเวทีการเมืองโลกในปัจจุบันด้วย ใช่แล้วครับ ผลกระทบที่ว่านั้นอ่ะคือเหตุการณ์สงครามกลางเมืองซีเรียนั่นเองครับ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เรียกได้ว่าสั่นคลอนนะครับความมั่นคงของเวทีโลกมาก ผู้เล่นระดับมหาอำนาจอย่างอเมริกาและรัสเซียนะครับก็ได้ลงมามีบทบาทในเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยครับ จะเป็นยังไงก็รอติดตามไปในคลิปถัดๆไปได้เลย วันนี้ผมก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับกับอีเวนต์ Arab Spring เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับคลิปแรกคลิปนี้ ถึงจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ แต่ผมหวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้ความรู้ติดไม้ติดมือไปคนละเล็กคนละน้อยเผื่อแบบคนในครอบครัวหรือเพื่อนเนี่ยสงสัยนะ เราจะได้มีความรู้ไปบอกเขาได้ไงเนาะค่อยๆเก็บไปทีละเหตุการณ์ทีละคลิปทีละคลิปไปนะครับทุกคนกันพลาดอย่าลืมกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ ผมจะได้เอาข้อมูลที่น่าสนใจพวกนี้มาเล่าให้ฟังกันอีกนะครับผม ยังไงวันนี้ผมเจษ History World ต้องขอลาไปก่อนนะครับ และขอขอบคุณมากๆเลยที่อยู่ฟังจนจบ ก็ต้องขอฝากช่อง History World ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ